นิมนต์หลวงตาครับ
เจริญพร ญาติโยม เริ่มต้นก็ อยากจะ ทราบว่าใครมีคำถามอะไรที่จะ ถามไหมครับ
กราบนมัสการหลวงตาเจ้าค่ะ คือ
จาก
หนูมีความสงสัยคำถามวันนี้เรื่องกิเลสนะคะหนูสงสัยข้อที่สองว่าทำไม เห็นกิเลสของตนยากกว่าคนอื่นนะคะ หนูไปมองเห็นอ๋อค่ะหนูไปมองเห็นอย่างนี้นะคะว่าสมมติว่า
ครับ
เราไปกับเพื่อนสองคนนะคะแล้วก็ ไปเจอสิ่งของของหนึ่งนะคะแล้วตัวของเราเนี่ยอยากได้เราก็มีกิเลสก่อนเพื่อนนะใช่ไหมคะหนูก็เลยไปตอบว่าข้อสองนั้นมันผิดไม่ใช่มันไม่ถูกนะคะ ก็เลยอยากให้หลวงตาช่วยอธิบายสักนิดนะคะว่ามันเป็นอย่างไรนะคะ
คือ เห็นกิเลสของตน ดีกว่าเห็นกิเลสของคนอื่น นะครับ กิเลสของคนอื่นนั้นเห็นได้ง่าย แต่กิเลสของตนเห็นได้ยาก เหมือนกิเลสเนี่ยถ้าเราดูกิเลสที่จะมองเห็น มันก็คือ อาการของกิเลสใช่ไหมครับ กิเลสตัวจริงๆมันเกิดอยู่ในจิตนะมันมองไม่เห็นหรอก ถ้าเราจะเห็นก็คือเราเห็นอาการของในจิตและอาการของกิเลส อาการของกิเลสตัวแม่ก็คือ
ค่ะ
โลภะ โทสะ โมหะ โลภะก็อยากได้หรือว่ารักเพราะฉะนั้น การเห็นโลภะโทสะโมหะเนี่ยเราเห็นของคนอื่นมันไม่เห็นได้ง่าย แต่ของตัวเองมันไม่เห็น อันนี้พอเข้าใจไหมหมายถึงว่าเวลาเราไปเจอคนอื่นอ๋อนี่กำลังโกรธเราเห็นกิเลสเขาแล้วอันนี้กำลังโลภ
ค่ะ อ๋อ
แต่ของตัวเองเราไม่เห็น เห็นไหมเพราะฉะนั้น
ค่ะ
โดยข้อนี้ จึง สรุปได้ว่าการเห็นกิเลสของตนน่ะดีกว่าของคนอื่น กิเลสของคนอื่นน่ะ มันเห็นได้ง่ายแต่ของตนน่ะเห็นยาก เห็นไหม พอเข้าใจหรือยัง
พอเข้าใจค่ะได้แล้ว
เห็นไหม และอีกข้อหนึ่งกิเลสทำความเดือดร้อน ไม่ทำความเดือดร้อนให้แก่คนอื่นนี่ถูกไหม
ก็ถูกนะคะหนูว่า
ไม่ทำความเดือดร้อนให้คนอื่น
ค่ะเพราะกิเลสมันขึ้น
อันนี้
ค่ะ
มาข้อที่ห้าใช่ไหม
อ๋อข้อที่ห้าผิด
แล้วทำไมมันผิดอ่ะแล้วทำไมมันผิดอ่ะ
ผิด เพราะว่ากิเลสที่ ข้อห้านี่กิเลสที่เกิดจากตัวเราใช่ไหมคะ แล้วก็อาจจะทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนเนี่ยอันนี้หนูเห็นด้วยนะคะ หนูเห็นด้วย
และกิเลสที่ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนมีไหม
กิเลสที่ทำให้ผู้อื่น
ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน
ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน กิเลสของตัวเรานะคะไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน
ใช่กิเลสของเราสิ กิเลสของ
หนูว่า
เราเนี่ยทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน เดี๋ยวว่ามีไหม
มีนะ
และไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนทำให้ตัวเราเดือดร้อนมีไหม
ก็มีอีกอะค่ะ
คือถ้าเราก็เคยสนทนากันนะว่า กิเลสอย่างหยาบ โลภะโทสะโมหะ อันนี้ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนมันไป ละเมิด คนอื่น
ค่ะ
กิเลสชั้นสูงขึ้นมากิเลสอย่างกลาง คือเราไม่มีโลภะโทสะโมหะเราไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนถือศีลโอย แต่จิตใจเรายังว้าวุ่นยังรุ่มร้อนยังฆ่าตัวตายได้ อันนี้เขาเรียกว่ากิเลสอย่างกลาง คือโจรมันมาปล้นจิตนะ ซึ่งได้แก่นิวรณ์ห้า เพราะฉะนั้นกิเลสนี่ทำให้ทั้งคนอื่นเดือดร้อนด้วย ทำให้ตัวเองเดือดร้อนด้วยในปัจจุบัน และทำให้ตัวเองเดือดร้อนด้วยในอนาคต ตายไปแล้วก็ยังเดือดร้อนเพราะว่าอะไรเพราะมันฝังอยู่ในจิต
ไม่ผิดค่ะ
อยู่ในสัญญาขันธ์อันนั้นก็เป็นกิเลสอย่างละเอียด นะครับ
อืมค่ะ
อันนี้พอเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจแล้วค่ะค่ะกราบสาธุขอบพระคุณค่ะ
ใครมีคำถามอะไรอีกไหมครับ
หลวงตาคะ ลูกขออนุญาตสอบถามเพิ่มเติมนะคะ
ครับ
เพราะถ้ายังไม่เข้าใจมันลึกซึ้งพอมันก็จะยังเหมือนกับว่า คาใจอยู่แล้ววันหลังเราก็จะยังงง อย่างวันนี้ที่เรียนถามหลวงตาไปคืออู้ไม่ได้เลือกข้อที่สี่ ที่ว่ากิเลสเกิดขึ้นที่ใจตนเอง ก็ตีความว่ากิเลสเกิดขึ้นที่จิต
อืม
นะคะ
อืม
อันนี้ เหมือนจำได้พลังหลวงตาเคยสอนเรื่องใจจิตมโนวิญญาณ
อืม อืม
ความหมายของอู้คือตีความว่าใจกับจิตนี่ ไม่ ต่างกัน แต่ในความหมายที่ของคำถามอันนี้ หลวงตา จะกรุณาเพิ่มเติมตรงนี้ได้ไหมคะว่าอู้เข้าใจ ถูกไม่ถูกยังไงคะ
ก็คนเข้าใจไม่ถูก
ค่ะ
เพราะว่าจิตใจ มโนวิญญาณ สมเด็จญาณเขาบอกก็เหมือนกันนั่นแหละ แต่มันคนละบทบาท มันก็เป็นตัวจิต เพราะฉะนั้นถ้าไม่งงไม่คิดมากจิตกับใจก็เหมือนกัน แต่ถ้าจะคิดมาก ใจก็คือ ส่วนที่อยู่ตรงกลางคือเป็นจิตดั้งเดิมจิตธาตุจิตวิญญาณ ใจ พอใจมาอยู่ในมนุษย์มันก็ไม่ดั้งเดิมแล้วมันเปลี่ยนแปลงไป มันก็กลายเป็นจิต เพราะฉะนั้นจิตกับใจ มันก็คือตัวเดียวกัน แต่มันอยู่คนละที่มันอยู่กันคนละบทบาท เพราะฉะนั้นคำถามที่ว่ากิเลสเกิดขึ้นจาก ใจของตัวเองก็คือใจของมนุษย์มันก็คือจิตนั่นแหละ หรือถ้าที่หลวงตาก็เคยพูดแล้วว่าจิต มันก็แกว่งกวัดแกว่งไม่ไปซ้ายก็ไปขวาไม่ไปบวกก็ไปลบ หลวงพ่อพุธก็บอกว่าใจถ้าคิดง่ายๆใจเหมือนกับใจผักใจที่อยู่ตรงกลาง เพราะฉะนั้นใจนี่มันจะไม่บวกไม่ลบ แต่ถ้ามันเป็นบวกเป็นลบเมื่อไหร่มันก็เป็นจิต แต่ถ้าคิดแล้วเวียนหัวก็จิตกับใจเหมือนกันนั่นแหละ เป็นหลักในการปฏิบัติจะได้ไม่งง แต่นี้ถ้าจะ ช่างคิดก็คิดแล้ววิญญาณล่ะ วิญญาณมันก็จิตอันหนึ่งซึ่งมันมีบทบาท ในขันธ์ห้ามันก็ส่งลูกน้องออกไป ไปรับรู้เพราะฉะนั้นวิญญาณมันก็เป็น ลูกน้องของจิตหรือถ้าพูด ที่เขาพูดว่าก็เป็นสับเซตเป็นส่วนหนึ่งของจิต นั่นเองหรือว่าส่วนหนึ่งของใจ อันนี้พอเข้าใจบ้างไหมครับ
ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะ
คนอื่นมีคำถามอะไรไหมครับ ตอนนี้ถ้าไม่มี หลวงตาก็อยากจะคุยกันถึงเรื่องโพสต์ วันนี้ นะครับ โพสต์แรก พระอริยะพระนิพพาน ในโพสต์นั้นเขียนว่า คนนี้อริยะ คนนั้น พระนิพพาน ทั้งขับขานขวักไขว่กันไปหมด อนาคาสกิทาคา มากกว่ามด เดินประชดโอปะชันฉันมีธรรม คิดแล้วแปลว่าอย่างไร บทนี้ ใครจะออกความเห็นหน่อย ผิดถูกไม่ว่ากัน คนนักกด
กราบ
เชิญ หมอปิ๊กเชิญเลย
กราบนมัสการค่ะหลวงตา คือหนู เท่าที่เข้าใจคือหมายความว่า เกี่ยวกับคงเป็นขั้นของการบรรลุธรรมแต่ความหมายคือ เหมือนคิดไปเองประมาณว่า เราเหมือนที่หนูเคยถามไปหมายถึงว่าคนที่ปฏิบัติอาจจะคิดว่า เราถึงขั้นไหน คิดไปว่าเราเป็นโสดาเป็นสกิทาคามีหรือเป็นอนาคามี อะไรเงี้ยค่ะคือเหมือนกับ แต่ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจตีความไม่แตกว่าเขาต้องการสอนอะไรคือหมายถึงว่าจะบอกว่าเราไม่ต้องไปคิดว่า มันถึงขั้นไหนเราก็ปฏิบัติไปเรื่อยๆหรือเปล่าหรือจะหมายถึงว่า เราอยากเข้าใจ ว่าที่เราปฏิบัติอยู่มันคือ เหมือนมโนมันนึกไปเองว่าฉันถึงขั้นนั้นแล้วขั้นนี้แล้วอะไรอย่างนี้คือตาหนูก็ยัง ไม่เข้าใจแต่เข้าใจว่ามันเป็นขั้นของการบรรลุธรรมแล้วก็ เราก็เหมือนกับ
แล้วก็
<laughs> คือเหมือนกับว่าถ้าจะมองคือ เป็นไม่รู้ว่าเป็นเรามองเราเองหรือเรามองคนอื่นนะคะในโพสต์อันนี้ค่ะคือเหมือนว่าถ้าสมมติเรามองตัวเองอาจจะเหมือนกับว่าเราปฏิบัติถึงขั้นไหนแล้วที่เมื่อก่อนเนี่ยหนูสงสัยว่าเขารู้กันได้ยังไงว่าคนไหนถึงขั้นไหนถึงตาบอกว่าไม่มีใครรู้คือตัวเองจะรู้เองว่า เราเนี่ยปฏิบัติไปถึงขั้นไหนเราไม่สามารถมองคนอื่นได้
ครับ
ค่ะ
โอเค มันก็ ถูกบ้างไม่ถูกบ้าง คือถ้าในโพสต์นี้ ในสอง บรรทัดสุดท้ายอนาคาสกิทาคามากกว่ามด เดินประชดโอปชันฉันมีธรรม แปลว่าอะไร ถ้าสรุปในแง่พฤติกรรมง่ายๆก็คือถ้าใครบอกว่าฉันเป็นอรหันต์แล้ว ฉันบรรลุแล้ว ฉันสกิทาคามีฉันอนาคามีฉันเป็นนู่นเป็นนี่ อย่าไปเชื่อ เพราะคนที่ถึงจริงๆเขาไม่พูดกันหรอก คนที่พูดนั้นไม่ถึง เพราะฉะนั้น <coughs> ถ้าโยมสังเกตดู เราไปหาพระอริยสงฆ์ที่เราแสวงหาพระอริยสงฆ์ พระอริยสงฆ์จริงๆเขาไม่พูดหรอก โอ้ยฉันนิพพานแล้วฉันเป็นพระอรหันต์แล้ว ฉัน เป็นพระสกิทาคามีแล้ว ไม่เคยเขาพูดคนที่ถึงไม่พูดแต่คนที่พูดนั้นไม่ถึง เพราะ นั้น การที่ จะถึงพระอริยบุคคล สกิทาอะไร ตัวเองเท่านั้นที่รู้ ไม่ต้องไปโพธนาไม่ต้องไปเชื่อ นะครับ ซึ่ง ในทางปฏิบัติ ถ้าเราเชื่อจากแค่ลักษณะภายนอกก็มี ที่สมัยใหม่เรียกสับขาหลอกก็มี คนบางคนก็ประพฤติปฏิบัติเคร่ง ฉัน ถึงนิพพานแล้ว แต่จิตจริงๆไม่ถึงไหน แต่บางองค์จิตเป็นพระอรหันต์แล้ว แต่ประพฤติปฏิบัติ ทั้งดุทั้งด่า ต่อว่าทั้ง แสดงลักษณะโกรธ ถ้าเราไปยึดอันนี้เราไปโกรธต่อ เราก็บาป เราไปศรัทธาไอ้คนที่ไม่ถึง เราก็หลง เพราะฉะนั้นจุดนี้ก็เพียง อยากจะฝากไว้ให้คิดว่า ถ้าคิดง่ายๆใครที่พูดว่าโตถึงนั้นโตถึงนี้โตอย่างนั้นโตอย่างนี้ เชื่อไม่ได้หรอก เพราะคนที่ถึงจริงๆเขาไม่พูดกันหรอก นะครับอันนี้ก็อยากจะฝากญาติโยมไว้ คนอื่นมีความเห็นว่าอย่างไร
เห็นด้วยกับที่หลวงตากล่าวครับว่าผู้ที่ปฏิบัติจิตจนถึงขั้น อริยะบุคคลหรืออริยะสงฆ์ขึ้นไปแล้วมักไม่แสดงตนครับ ส่วนผู้ที่พยายามจะแสดงตน ให้เหมือน พยายามจะให้เหมือนนะครับคือไม่ใช่ ครับตามนั้นครับ
แล้วโยมนัทมีประสบการณ์ไหมล่ะ
ก็พอได้เห็นผ่านตาบ้างครับหลวงตา
คนอื่นว่าไงผู้แสวงหาเยอะๆ ไป พระ ที่ว่าพระอริยสงฆ์อย่างนู้นอย่างนี้ คุณพระกามาศว่าอย่างไง ผู้แสวงหาเยอะ
โหหลวงตาบางทีก็ไปเพราะหน้าที่ ก็เหมือนความเห็นของคนนั้นนั่นแหละ เพราะว่าอ่านกรอนอันนี้แล้วก็มีความรู้สึกว่าอ๋อคนเก่งเขาไม่พูด ถ้าคนไม่เก่งนี่ก็แบบพยายามเหมือนยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนคนที่เรียนสมาธิ พยายามที่จะบอกว่า ฉันถึงขั้นสามฉันถึงขั้นสี่อะไรประมาณนี้แต่ในระดับครูบาอาจารย์จริงๆถึงขั้นไหนคะอาจารย์โอ้ไม่ถึงขั้นไหนแล้วครับอะไรเงี้ยค่ะความหมายคล้ายๆกันนะคะหลวงตา
โอเคจ้า คนอื่นมีความเห็นอะไรไหมครับเรื่องนี้ เพราะฉะนั้น ที่เราพูดนี้ ไม่ได้แปลว่าหยุดแสวงหา ไม่ใช่หยุดไป หาพระอริยสงฆ์ไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าไม่จริงไม่ใช่ แต่ถ้าเราไป ก็ไม่ใช่ว่าไปถามขอบารมี หลวงพ่อ ขอหลวงพ่อรดน้ำมนต์หน่อย ขอหลวงพ่อเคาะหัวหน่อย ถ้าที่ถูกต้องไปถาม หลวงพ่อขอธรรมะหน่อยมีอะไรเป็นธรรมะ สิ่งที่เขาพูดนั่นน่ะจะแสดงถึงว่าเขา อยู่ขั้นไหนแล้ว งั้นหลวงตาก็แนะนำว่าที่หลังใครไป หาพระ ที่คิดว่าเป็นพระอริยเจ้าเข้าไปก็อย่าเพิ่งไปให้ รดน้ำมนต์เคาะหัวขอ พระเครื่องอะไรต่ออะไรถามว่ามีธรรมะอะไรจะให้หนู แล้วเราก็พิจารณาจาก ก็คงพอที่จะช่วย ตัดสินได้ เหมือนอย่างโยมนัทเขาไปเจออาจารย์ที่เขานับถือ ว่าไงโยมนัทอาจารย์ให้ธรรมะอะไร
ครับ <coughs> ก็ถามท่าน ว่าแนวทางของผมปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรบ้าง ท่านก็มองหน้าให้ธรรมะว่า ตนเท่านั้นที่จะตนเตือนที่จะเตือนตนได้ ผ่านไปหลายเดือนครับ ไปกราบอีกครั้งหนึ่ง อาจารย์ครับปัจจุบันนี้เป็นไงบ้างครับท่านก็มองหน้า บอกว่าละอะไรนะครับละคำเดียวครับ ธรรมะขั้นสูงครับละครับ
เพราะฉะนั้นถ้าพระอย่างนี้นี่ก็ เราพอจะคิดได้ท่านก็ถึงขั้นใดแล้วท่านไม่ได้มา เคาะกะโหลกเคาะกะลาเคาะหัว มนน้ำมนต์อย่างนั้นใช่ไหม อันนี้ก็อยากจะฝากไว้ให้คิด คนอื่นมีความเห็นยังไงไหมครับ เชิญครับ ค่ะมีก็มีอีกโพสต์หนึ่งเกี่ยวกับหลวงปู่ฟื้น หลวงปู่ฟื้นนี่เป็น อดีตเป็นเจ้าอาวาสวัดสามพระยาและเป็นองค์อุปถัมภ์ของวัดพุทธภาวนาราม กุฏิที่หลวงตาอยู่ที่วัดพุทธนั่น เขาตั้งชื่อว่ากุฏิสมเด็จคือเขาสร้างถวายให้หลวงปู่ฟื้น หลวงปู่ฟื้นท่าน กล่าวว่า ในตอนที่สอง สมเด็จนั้นท่านเอาไว้ให้เฝ้า เป็นแค่พัดจัดเกียรติยศให้สดสี หลวงปู่เองขึ้นตุ๊กตุ๊กสนุกดีนี่แหละชี้ตัวตนฟื้น ขึ้นทางธรรม หมายความว่าอย่างไร หมายความว่ายศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งมันเอาไว้ที่วัดมันไม่ได้ติดตัวไป พัดยศไอ้พัดยอดแหลมแหลมพัดยศนั่นน่ะ หลวงปู่ฟื้นเธอเอาไว้เธอก็เอาไว้ใต้เตียงผมไม่เอาไปไหน ก็ไว้อย่างนั้น แต่เวลาเธอไปไหนบางทีเราไปไหนกับ โยมไก่เนี่ยก็ขึ้นรถตุ๊กตุ๊กไปกันสองคนนั่นแหละไม่ต้องมีรถเกียรติยศไม่ต้องมีรถเบนซ์ไม่ต้องมีรถอะไร เพราะฉะนั้น คำว่าสมเด็จ มีพระยศต่างๆอันนั้นเราก็ต้องอย่าไป จะใช้คำว่าไง ก็ไม่ใช่ว่าของดี 100% ที่เราจะยึดถือก็เป็นบรรทัดฐาน แต่บางองค์ก็ดีนั่นแหละแต่ ให้คิดว่าสมเด็จนั้น เป็นตำแหน่งเขาเอาไปเฝ้า นะครับ พัดยศพัดกลมพัดแหลม พัดอันนู้นแจกพัดอันนี้มันก็แค่พัดจะไปยึดถือไม่ได้ นะครับ ไม่ทราบมีความเห็นว่าอย่างไรครับเชิญครับ มีไหมครับ ครับ เราจะถามคำถามอะไรก็ได้
ครับขอตอบก่อนครับ ความเห็นครับขอแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องพัดยศ เขามีไว้เฝ้าวัด ส่วนสมเด็จนั้นท่านไปนั่งทุกข์ครับ ก็บ่งบอกถึง ท่านไม่ได้ยึดใน ยศถาบรรดาศักดิ์ทางสมมุติ โลกสมมุติ มันต่างกันกับวิมุตติครับสมมุติกับวิมุตติ สมมุติคือสิ่งที่ สมมุติว่าสมมุติเรียกว่าอย่างนั้นอย่างนี้มันต่างกับวิมุตติซึ่งวิมุตติคือความจริง ถ้า ถอดเปลือกออกแล้ว พระอริยะหรือพระธรรมดาหรือบุคคลทั่วไปก็เป็นแค่คนธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเอง ส่วนยศถาบรรดาศักดิ์พัดยศจะเป็นกลมจะเป็นยอดแหลมอะไรต่างชั้นสมเด็จชั้นอะไรต่าง ก็เป็นแค่สิ่งที่โลกเขาสมมติขึ้นมา สมเด็จฟื้นท่านไม่ได้สนใจสิ่งที่สมมุติท่านก็เลยพัดยศที่คนสมมุติ ทุกใต้เตียงไปไหนมาไหนก็นั่งทุกสนุกดีนั่นก็คือ ไม่ได้สนใจสิ่งสมมุตินะครับแต่สมมุติเป็นอะไรก็ช่าง ฉันก็เป็นฉันประมาณนั้นนะครับหลวงตาไม่ทราบเข้าใจถูกไหมครับ
ครับ เข้าใจถูกครับอันนี้มันก็สอนนอกจาก ในโพสต์นี้จะเกี่ยวกับหลวงปู่เฟืองแล้วเราก็มาคิดกับ พวกเราได้ ยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งนั้นเหมือนกับหัวโขน แต่อยู่แป๊บเดียว แล้วเราก็ต้องถอด บางคนตายแล้วถึงถอด ไปยึดไว้อย่าง เป็นศาสตราจารย์เป็นด็อกเตอร์เป็น ผู้ว่า พอเกษียณไปสัก10 ปี50 10 ปี15 ปี บารมี มันหมดลงก็เป็นตาแก่คนเหมือนกัน การยศถาบรรดาศักดิ์ ตำแหน่งต่างๆเป็นของเราชั่วคราว ถ้าเรายึดไว้มันทุกข์นะอย่าง หลวงพ่อจาว่าถ้ายึดไว้ หนัก ปล่อยมันเสียวางมันเสียมันก็เบาสบายขึ้น นะครับ มีความเห็นยังไงบ้างไหมครับ เห็นด้วยไหมเห็นด้วยไหม
เห็นด้วยค่ะหลวงตา ก็ประมาณเหมือนกันนะคะก็คือเป็นเหมือนกับสิ่งที่เราได้รับบทบาทหน้าที่มาค่ะ แต่ว่าไม่ให้เรายึดในบทบาทหน้าที่นั้นหรือบทละครนั้นๆ เมื่อเล่นจบในแต่ละฉากก็กลับมาเป็น ตัวของเราเองไม่ยึดถือค่ะ ค่ะหลวงตา
สรุปง่ายๆถ้าละครมันปิดฉากแล้วเราก็เลิกเล่นไม่ต้องแต่งตัวรอจะมาเปิดละครใหม่ ถ้าพูดภาษาชาวบ้านนะครับ ไม่มีคำถามหรือความเห็นอะไรไหมครับ ถ้าไม่มีก็ขอส่งคืนให้สมนักครับ อ้าว ยมนักไม่อยู่แล้ว อ้าวเชิญครับ
ก็โดยสรุปวันนี้เราก็คงจะได้ความรู้เรื่องหัวโขน เรื่องสมมุติวิมุตติ แล้วก็ เรื่องของเหมือนกับของไม่ของใช่กับของเหมือนครับ วันนี้ก็ขอบพระคุณหลวงตาครับมีใครเพิ่มเติมไหมครับ ถ้าไม่มีวันนี้ก็ขอจบลงแค่นี้ครับนมัสการครับหลวงตาครับสวัสดีทุกท่านครับ
นมัสการหลวงตาค่ะ
นมัสการหลวงตาค่ะ
ค่ะ